สวัสดีครับพบกับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้เราจะพาพี่น้องเกษตรกรเดินหน้าไปพร้อมๆกันครับ คุณผู้ชมครับมาตรการหลักซึ่งเป็นมาตรการสำคัญเร่งด่วนของคสช.ก็คือการจ่ายเงินคงค้างตามโครงการรับจำนำข้าวที่มอบหมายให้ธ.ก.ส.เป็นแม่งานในการกำกับดูแลซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นไปตามเป้าหมายและก็คาดการณ์กันนะครับว่าเม็ดเงินที่ถูกส่งไปถึงมือชาวนานั้นจะช่วยกระตุ้นให้การจับจ่ายใช้สอยนั้นคล่องตัวมากขึ้น หลังจากนี้นอกจากจะต้องจับตาถึงแผนบูรณาการด้านการเกษตรการจัดการน้ำเพื่อการเกษตรและการจัดการผลผลิตแล้วปัญหาสำคัญก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติครับซึ่งก็จะส่งผลโดยตรงต่อเกษตรกรโดยเฉพาะในพื้นที่นาข้าวซึ่งหลายพื้นที่นั้นอาจจะประสบกับปัญหาภาวะการขาดแคลนน้ำนับตั้งแต่ฤดูฝนที่ผ่านมาก็ยังมีปริมาณน้ำที่น้อยนะครับซึ่งคาดการณ์กันว่าในบางพื้นที่อาจจะไม่เพียงพอในการปลูกข้าวขณะเดียวกันในบางพื้นที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของอุทกภัยซึ่งเป็นปัญหาที่เรื้อรังรอการแก้ไขที่ผ่านมาบางส่วนก็เสียหายไปแล้วนะครับปีนี้เริ่มที่จะเห็นสัญญาณในภาคกลางตอนบนซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากน้ำมาก หลายภาคส่วนนั้นมีความพยายามในการบูรณาการร่วมกันนะครับในการแก้ไขปัญหาจากภัยธรรมชาติซึ่งจำเป็นจะต้องมีกลไกและกระบวนการในการช่วยเหลือจากรัฐเอกชนก็มาส่งเสริมดูแลซึ่งธ.ก.ส.ในฐานะสถาบันการเงินของรัฐที่จัดขึ้นเพื่อสนับสนุนภาคเกษตรก็มีข้อเสนอให้คสช.นั้นดูแลโครงการประกันภัยนาข้าวซึ่งเชื่อว่าน่าจะชดเชยความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นอกเหนือจากการเฝ้ารอความช่วยเหลือจากภาครัฐแต่เพียงอย่างเดียวครับวันนี้ทางรายการเดินหน้าประเทศไทยนะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากคุณลักษณ์ วัจนาธวัฒน์นะครับผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรแห่งประเทศไทยวันนี้ร่วมรายการกับเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งประกันทั้งจำนำเนี่ยที่ผ่านมามองสองโครงการนี้น่าจะเหมาะหรือไม่เหมาะกับประเทศไทย
ครับก็ถ้าเราทำอะไรที่ไม่สุดโต่งมากจนเกินไปนะครับ
ครับ
ก็น่าจะเป็นมาตรการที่ยังถือว่าเป็นประโยชน์อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเรา กำหนดราคานะฮะที่เป็นราคาที่ สูงกว่าตลาดมากจนเกินไปนะอันนี้ก็จะทำให้กลไกตลาดไม่ทำงานนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ ก็จะทำให้เกิดเป็นภาระ ทางด้านการคลังที่อาจจะมากเกินไปนะครับก็เรียนว่าในช่วงนี้เนี่ยทางท่านหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยก็มีความชัดเจนว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้เงินไปเยอะมากนะครับ แล้วก็อยากจะให้มีการทบทวนอย่างจริงจัง
ครับ
ซึ่งท่านก็พูดชัดเจนว่า ถ้าพิสูจน์ได้ว่าชาวบ้านได้ประโยชน์ นะท่านก็ยินดี
ครับ
จะสนับสนุนแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยขอให้หยุดพูดเรื่องนี้ก่อนครับแล้วก็หันกลับมาทำในสิ่งที่
ครับ
ท่านคิดว่านะฮะเป็นความยั่งยืนเรื่องแรกที่ท่าน คิดว่าอยากจะให้ทุกภาคส่วนเนี่ยได้คิดกันก็คือว่าอย่าไป บิดเบือนกลไกตลาดให้กลไกตลาดที่เข้ามาทำงานนะครับ
ครับไม่ประกันไม่จำนำแต่ว่าช่วยในการลดต้นทุนหรือปัจจัยการผลิต
แล้วก็ ครับ ถูกต้องครับอันนี้ก็คือประการที่2ที่ท่านพูดไว้ก็คือเรื่องของการหันกลับมาสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะเป็นประเด็นหลักสามัญนะครับที่ท่านให้โจทย์ไว้ก็คือ เรามาช่วยกันลดต้นทุนในการผลิต เรามาดูซิว่าเราจะมีโอกาสเพิ่มผลผลิตได้ไหมต่อไร่นี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องพัฒนาคุณภาพ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องข้าวเนี่ยนะครับอย่างต่อเนื่องซึ่งผมคิดว่า3เรื่องเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขัน
ครับ
ได้ของข้าวไทยนะฮะถ้าพูดถึงเรื่องข้าวนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านก็ยังพูดถึงเรื่องของ การที่จะให้ระบบ สหกรณ์เนี่ยกลับเข้ามามีความเข้มแข็งเพื่อสร้างอำนาจการต่อรองนะสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความยั่งยืนส่วนภาครัฐเนี่ยท่านก็ให้โจทย์ไว้นะครับว่าน่าจะมาช่วยกันในเรื่องของการลดความเสี่ยงให้พี่น้องชาวนานะฮะอย่างเช่นเรื่องของการที่เราจะทำการจัดให้มีสินเชื่อนะครับ
ครับ ครับ
อย่างเพียงพอนะเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรมีเงินทุนไปประกอบอาชีพนะที่ไม่แพงจนเกินไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเรื่องระบบน้ำเรื่องระบบชลประทานเพื่อการเกษตรซึ่งตรงนี้จะทำให้ความเสี่ยงหายไปเยอะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้เงินเหมือนกันนะครับนะฮะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือเราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้พี่น้องชาวนาได้อย่างไงนะครับตรงนี้น่าจะเป็นบทบาทที่สำคัญนะฮะที่ทางภาครัฐเนี่ยจะได้ไปชวนพี่น้องเกษตรกรและก็ทุกภาคส่วนนะครับสร้างระบบ
การประกัน
นำเอาระบบประกันภัยพืชผลที่เป็นสากลเนี่ยมาช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันเพิ่มเติมให้กับพี่น้องชาวนาครับผม
ครับธ.ก.ส.ในฐานะที่สัมผัสกับพี่น้องเกษตรกร ของเดิมผมใช้คำว่าอาจจะเคยชินกับมาตรการ ที่อาจจะเป็นการจูงใจทางการเมืองพอมาเจอมาตรการที่ช่วยเหลือบนพื้นฐานของการไม่บิดเบือนกลไกตลาดเนี่ยเกษตรกรเขาต้องปรับตัวเยอะไหมครับเพราะแต่ว่าอันนี้มันคือข้อเท็จจริงที่ของการแข่งขันจริงๆของการผลิตจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนี้เกษตรกรต้องปรับตัวเยอะไหมฮะ
การ พูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรให้ตระหนักถึงเรื่องของการที่จะต้องดึงเอา ภูมิปัญญาท้องถิ่นตามวิถี
ครับ
เดิมของชุมชนเนี่ยเข้ามาช่วยนะในการลดต้นทุนแล้วก็พยายามลด การพึ่งพาปัจจัยภายนอกให้น้อยลงนะซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าพี่น้องเกษตรกรทำได้นะครับแล้วก็เชื่อว่าในหลายพื้นที่เนี่ยนะฮะที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ย สามารถที่จะผลิตข้าวนะครับแล้วก็ต่อยอดนะฮะด้วยการนำข้าวเหล่านั้นเนี่ยไปสร้างมูลค่าเพิ่มนะแล้วก็ทำสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นข้าวสำหรับตลาดเฉพาะที่เป็น niche market เนี่ยแล้วเขาสามารถอยู่ได้เพราะนั้นมันเป็นเรื่องของการชี้นำนะฮะ ให้พี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจนะครับว่าเราอยู่ในโลกที่มันเป็นโลกของตลาดที่มันเป็นเสรีนะครับนะฮะเพราะนั้นเราต้องตอบสนองต่อความต้องการของตลาด
ผมมองในภาพใหญ่ก่อนเมื่อสักครู่ท่านผู้จัดการคุยถึงเรื่องสินเชื่อ
ครับ
ผมคิดว่าหลายคนที่กำลังมีปัญหาอยู่พี่น้องเกษตรกรคือเรื่องเงินอันนี้ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือกำลังจะมีการพัฒนาเพื่อเข้าไปสู่ตลาดเฉพาะก็จำเป็นจะต้องใช้เงินตรงนี้อยู่เหมือนกัน
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
ธ.ก.ส.ในฐานะกลไกหนึ่งของรัฐเองเนี่ย
ครับครับ
เปิดโอกาสตรงนี้ภายใต้มาตรการที่มีกันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยอะไรคือช่องทางที่ทำให้เกษตรกรสามารถที่จะลืมตาอ้าปากและได้อะไรพิเศษเฉพาะในช่วงนี้ได้บ้าง
ครับผมก็ ผมคิดว่าในส่วนของธ.ก.ส.เนี่ยนะครับบทบาทหน้าที่สำคัญของเราเนี่ย ก็คือสร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งทุนนะครับแล้วก็เราก็ต้องเป็นมืออาชีพในการบริหารจัดการนะฮะคือหมายความว่าหน้าที่ของเราก็คือต้องระดมทุนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยทางธ.ก.ส.ก็ใช้วิธีการ ระดมเงินออมจากพี่น้องเกษตรกรนะแล้วก็ระดมเงินฝากจากพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะ
ครับ
ซึ่งก็คิดว่าเป็นแหล่งเงินทุนที่มีต้นทุนต่ำที่สุดนะฮะในระบบแล้วนะครับ ซึ่งต้นทุนเงินของเราไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับแล้วก็เราก็นำเงินเหล่านี้เนี่ยไปสนับสนุนนะครับในรูปของสินเชื่อให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมคิดว่าเงินทุนไม่น่าจะเป็นข้อจำกัดนะครับ ข้อจำกัดที่สำคัญก็คือว่าเราจะทำอย่างไรให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย นะครับได้กลับมานะฮะมองตัวเอง
มีความสามารถในการชำระหนี้ได้ด้วย
นะครับมองตัวเองนะครับแล้วก็พยายามที่จะ
ฮะ
พึ่งพาตัวเองอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราไม่ควรที่จะ
ครับ
ดูว่าพี่น้องเกษตรกรนะครับทำแต่เรื่องของการผลิต สินค้าขั้นปฐมอย่างเดียวนะครับ ความจริง
จะอยู่ตรงไหนของห่วงโซ่ได้บ้าง
ครับความจริงแล้วเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถ้ารวมตัวกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ให้องค์ความรู้ที่ถูกต้องเหมาะสมในเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยเขาสามารถไต่ห่วงโซ่มูลค่าสินค้าเกษตรได้
แปรรูป
ครับในเรื่องของการทำการรวบรวมนะครับทำการแปรรูปแล้วก็ที่ผมคิดว่าน่าจะมุ่งไปนะครับ ในการเปิดเสรีทางการค้าเนี่ยนะครับ เราน่าจะมุ่งไปสู่ ผลผลิตนะฮะหรือผลิตภัณฑ์นะครับข้าวที่ไปตอบสนองต่อ ตลาดนะครับใน 20% แรกของแต่ละประเทศนะที่มีกำลังซื้อ
พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเราสามารถไปขายข้าวหอมปทุมข้าวหอมพรีเมียม
ครับ ถูกต้องข้าวหอมครับผม
พวกจีนที่เขามีรายได้มากขึ้นเขาก็มีเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้นอ่ะถ้าถึงเกณฑ์ที่เขาต้องการ
ครับ ครับผม แต่ขอให้คำนึงถึงเรื่องของคุณภาพนะครับถ้าเราสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้เขาได้นะผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะช่วยนะครับ ทำให้มูลค่าเพิ่มนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยนะตกลงมาอยู่ที่พี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่สำคัญ
อีกหนึ่งมาตรการที่ผมคิดว่าน่าจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้ดีซึ่งคสช.ก็เป็นห่วงก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติ
ครับ อ๋อฮะ
ตรงนี้ออกมาเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันที่คิดว่าทางธ.ก.ส.ต้องรับภาระในการที่จะช่วยเป็นกลไกตรงนี้เหมือนกันแล้วรายละเอียดเป็นยังไงฮะ
ครับครับ ครับ เนื่องจากว่าบ้านเราเนี่ย นะครับเมื่อมีภัยธรรมชาติเกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็จะใช้วิธีการ
ช่วยเหลือเป็นครั้งครั้ง
ช่วยเหลือ เป็นช่วยเหลือเป็นเขาเรียกเป็นระเบียบของทางราชการนะครับซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยก็จะไปทำการสำรวจนะครับสำรวจความเสียหายนะครับแล้วก็ นำความเสียหายนั่นนะครับมาขอกับทางรัฐบาลเพื่อจัดสรรงบประมาณ
ครับ
เมื่อได้งบประมาณมาแล้วเนี่ยก็จะมาใช้บริการของแบงก์ผมนะฮะก็คือส่งเม็ดเงินงบประมาณพร้อมกับรายชื่อของเกษตรกรที่เสียหายเนี่ยแล้วก็ให้ผมโอนเงินเข้าบัญชีนะครับ
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ภัยพิบัติภัยธรรมชาติก็เกิดขึ้นค่อนข้างมากแล้วก็กว้างขวางนะครับ ถ้าเราอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรชาวนามีภูมิคุ้มกันที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ย
ครับ
เราไม่ควรหวังแต่จะให้ภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเพียงอย่างเดียว นะฮะเราก็น่าจะใช้ระบบประกันภัยพืชผล นะที่ทันสมัยเนี่ยเข้ามาช่วยเสริมถ้าพี่น้องเกษตรกรรายใดเนี่ยนะครับสนใจที่จะทำภูมิคุ้มกันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับก็ให้เข้ามาร่วมในโครงการนี้โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการต่อยอดจากความช่วยเหลือพื้นฐานนะฮะอีก 1,111 บาทต่อไร่นะครับแต่ว่าก็จะชวนพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมาร่วมในการบริหารจัดการความเสี่ยงนี้นะครับด้วยการเสียเบี้ยประกันนะในอัตรา60 บาทถึง100 บาทต่อไร่นะครับแล้วก็ ผู้รับประกันให้เนี่ยก็คือทำในนามของสมาคมประกันวินาศภัยนะฮะมีบริษัทประกันภัยเนี่ยประกันวินาศภัย4แห่งที่เข้ามาร่วมในโครงการนี้นะครับ
ครับทั้งหมดทั้งปวงถ้าเรามองในภาพหลักของคสช.ก็คือว่าพยายามใช้กลไกตลาด
ครับ ครับผม
พยายามใช้กลไก ประกันปกติ
ครับ
คือไม่ไปบิดเบือน
ครับผม
ไม่เข้าไปเอาเงินไปใช้พร่ำเพรื่อแต่สร้างระบบให้มันแข็งแรงตรงนี้อยู่ได้
ครับ ถูกต้องครับแต่ว่าก็จะมีส่วนหนึ่งซึ
อุดห่นุนอยู่บ้าง
งอุดหนุนอยู่บ้างเพื่อที่จะให้ระบบเนี่ยมันเดินหน้ามันเริ่มได้ถูกต้องครับคุณแม่มันเริ่มได้นะครับแล้วก็
มันเริ่ม
ที่สำคัญก็คือว่าระบบประกันภัยพืชผลเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาตั้งตัวสัก5 ปี 10 ปีเพื่อที่จะให้เกิดข้อมูลที่มันมีความชัดเจนนะตอนนี้เนี่ย ข้อมูลเนี่ยนะครับเรื่องของความเสียหายเนี่ยมันยังแกว่งๆอยู่นะครับ
พอมันกะไม่ได้ปุ๊บการคำนวณเบี้ยมันก็ไม่เข้าที่เข้าทาง
ครับ ฮะ ถูกต้องถูกต้องอันนี้ ถึงคิดว่ามันเป็นเหตุผลที่ทางภาครัฐเนี่ย นะสามารถที่จะเข้ามาอุดหนุนได้เพื่อให้เกิดระบบที่มีความสมบูรณ์ต่อไป
เพราะไม่งั้นเอกชนหรือใครก็ไม่กล้าเข้ามาเป็นกลไกตรงนี้
ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
ตัวเกษตรกรก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำไมเพื่ออะไรแพงไปถูกไปก็ไม่รู้
ใช่ครับใช่ครับ นะฮะแล้วก็กติกากลางเนี่ยก็จะมีคนดูแลนะฮะก็จะมีเขาเรียกสำนักงานคณะกรรมการ
ครับ คปภ.หรือเปล่า
คปภ.ครับคปภ.เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนพี่เลี้ยงดูนะฮะ
เขาดูระบบในเชิง
ถูกต้องไม่
ตัวเลขอยู่แล้ว
ครับผมไม่ให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยก็จะมาประเมินร่วมกันว่าระบบที่มีความถูกต้องเหมาะสมกับบ้านเราเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับในการที่จะช่วยในแง่ของการประหยัดงบประมาณแผ่นดินในระยะยาวด้วยแล้วก็จะเป็นระบบที่มีความชัดเจนโปร่งใสตรวจสอบได้ครับผม
ไม่ใครได้เปรียบเสียเปรียบ ครับ ครับ ท้ายที่สุดผมถามผู้จัดการธ.ก.ส.อย่างนี้ครับที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้อิงกับผลประกอบการเป็นหลักเพราะต้องมองในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยผสมกันถ้ามาในแนวนี้แล้วเนี่ยคิดว่าตัวแบงก์เองจะแข็งแรงตัวเกษตรกรจะอยู่ได้โดยที่
ครับ อ๋อครับผม ครับครับ ครับ
มันตอบโจทย์ทุกอย่างได้น่าจะไปเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับก็ คือต้องยอมรับนะครับว่า ธ.ก.ส.เราเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยเราทำหน้าที่เหมื
เป็นกลไกรัฐ
อนไม่ฮะเป็นครึ่งหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่เหมือนธนาคารพาณิชย์
ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือหมายความว่าทางด้านการระดมทุนเนี่ยไม่ได้แตกต่างกัน
ครับ
นะอาจจะมีแฮนดิแคปให้กับธ.ก.ส.
แต้มต่อ
บ้างในบางส่วนนะแต้มต่อนะนิดหน่อยนะแต่ว่าหลักๆแล้วนี่ก็ระดมทุนเหมือนกันเลยนะครับแต่จะมีส่วนหนึ่งซึ่งมาช่วยลดต้นทุนเราก็คือเงินของภาครัฐที่มาในรูปของผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับนะก็ประมาณสัก 8% 92% เนี่ยเป็นเงินของ
ทั่วไป
ทั่วไปเงินฝากของพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ เราก็จะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่นะครับเพื่อที่จะลดต้นทุนตรงนี้ให้ได้นะฮะอันนี้ก็หมายถึงบริการที่จะต้องทำให้ลูกค้าพึงพอใจด้วยนะครับแต่ว่าในส่วนที่สำคัญก็คือเรื่องของการที่จะเอาเงินทุนเหล่านี้ออกไปให้กับพี่น้องเกษตรกรซึ่งตรงนี้ก็ต้องทำอย่างมีคุณภาพมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ อาจจะต้องมีบางส่วนนะครับที่ทางภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องเกษตรกรที่ยังมีความยากจนอยู่นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงว่าธ.ก.ส.เนี่ยแสวงหากำไรสูงสุดนะอันนี้ก็คิดว่าน่าจะมีความชัดเจนในแง่ของผู้ถือหุ้นที่ซึ่งก็คือรัฐบาลคือกระทรวงคลังครับผม
ครับ ครับ ครับคุณผู้ชมครับนี่คือการเดินหน้าประเทศไทยในความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของเงินเรื่องของระบบให้กับพี่น้องเกษตรกรวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับคุณรัฐวัฒนาธวัฒน์ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือเดินหน้าประเทศไทยวันนี้ผมและแขกรับเชิญลาไปก่อนสวัสดีครับ